กูมาทำอะไรวะเนี่ยคลองเนี่ยโอ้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 ย
โอ้ยเย็นมากโอ้ยคือขาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ คลองมะเดื่อ
ที่ไหน
นะ ที่จังหวัดนครนายกครับ
โอเค
แล้วก็มีผู้ร่วมเดินทางกับเราหนึ่งคนนะครับพี่โอ๊ต เช่นเดิม อันนี้เดี๋ยวเราจะออกทาง เส้นอโศกนะครับ แล้วก็ไปทะลุพระราม9แล้วก็เลี้ยวขวา
เอ้า ไฟแดงนี่หว่า
อันนี้ ขณะนี้เป็นเวลากี่โมงอ่ะ จะ6 โมงแล้ว
ไม่รู้
5:27 นาที
5:30
ใช่ครับ แล้วก็คิดว่าจะถึงเวลา8 นาฬิกากว่าๆถึงนู่น
ได้ไปหาข้าวเช้ากินที่นู่นนะ
ใช่ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์อีกทีว่าทริปนี้นะครับ ว่าเราจะไปถึงกี่โมง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแชร์เรื่องค่าน้ำมันกันด้วย
เออถึงจะเที่ยง
โอ้โหถึงกับเที่ยงเลยครับ
ถึงจะเที่ยงขับ20พอ
โอ้โห ไม่ต้องแวะเล่นไหนเลยนะ ถ้างั้นนะ
ไปถึงเอามือแตะแล้วกลับได้เลยอะ
ขณะนี้นะครับ เราก็อยู่ในถนนหมายเลข305 นะครับผม เข้าเขตนครนายกมาแล้วนะ ตอนนี้ก็มีรถเดินทางเรื่อยๆนะครับ เราอยู่ถนนหมายเลข305 อีก 35 กิโลเมตรเนาะ ก็ตรงกันไปยาวๆ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่คลองอะไรนะ ถึงคลองที่เท่าไหร่แล้ว ก็อีกยาวครับ อีกประมาณ1 ชั่วโมง 30 นาที ก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศรอบๆมาฝากนะครับ
Recording.
สวัสดีครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงที่เรากำลังจะไป ก็เส้นทางก็อีกประมาณ 40 นาทีครับ ถึงจะถึง ตอนนี้ เราก็มากับพี่โอ๊ตนะครับ ข้างหน้าเราคือรีเจน ก็รออยู่นะครับ รอเขาว่าถ้าเกิด
Hello there.
ถ้าเกิด <laughs> เมื่อกี้ก็โบกมือให้เด็กๆนะครับ <laughs> ถ้าเกิดมีอะไรกินก็ว่าจะซื้อติดไปด้วยนะครับผม
เพ่งเถิดเทิง ไอ้ที่อยู่ตรงนี้เองเหรอ เออไอ้เหี้ย
<laughs> แต่มันไม่เปิดเปล่า มันอาจจะมาเย็นเปล่า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวบ่ายบ่ายเย็นๆแล้วออกมาอีกทีเผื่อมันเปิด
ได้มาเย็นมาเย็น
เดี๋ยวเราจวนจะถึงแล้วนะครับพี่โอ๊ต ข้างหน้าใช่เลี้ยวขึ้น
เหรอ
น้ำตกแม่ประดือ
ยิ่งไกลยิ่งสวยอะดู
ใช่ โหพี่แล้วพี่เห็นผาว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออตรงทางขวาอะเห็นนะ
เออที่มันเป็นผาเออเออใช่ใช่ ผาสวยมาก
โอ้โห
โอ้ทุกคนสวยเหลือเกิน เช็ดกล้องก่อนเช็ดกล้อง <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นเช็ดกล้อง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
คลองแม่ประดือ
สายนี่ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะ อ๋อเขามีให้เช่าพวกมอเตอร์ไซค์เอารถกันด้วยเหรอหรือว่าไม่ได้เช่าหรอก
อืมผมไม่มั่นใจฮะ
ไม่ได้เช่าหรอกรถเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ลัดเลาะเข้ามาในซอย
แสดงว่าแถวนี้มันเป็นคลองนะเนี่ย
ซอยหนึ่ง อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจนะ เบาพี่ลูกระนาด
ว่าแถวนี้มีอะไรกินบ้างอยู่นะ
ไม่รู้สิ
แต่มาทางนี้ถูกใช่ไหม
ตาม GPS
<laughs> ทีนี้มันหลอก
คิดว่าถูกนะ แล้วข้างหน้ามันเขียนว่าคลองแม่ประดือ
อ๋อ มีขายขนมครกด้วย
<laughs> เลี้ยวขวานะครับ เฮ้ยมีบ้านพักด้วย
สวยจัง
อะไรมีรถจอดอะไรกันนะ
ธรรมชาติอย่างสวยอ่ะ
อ๋อแล้วพี่ดูดิโอ้โหทางที่เราขับมา ป่าล้อมรอบ อุทยานแห่งชาติแนวเขาใหญ่
เออแล้วถนนยังสวยอ่ะ ว้า โดนพวกคาดเรือ ไม่สบตาไม่ นะ เดี๋ยว11แล้วอะ ลดแรงกระแทก อ๋อ ไม่ยากไม่ยากสนุก ออฟโรดรถพี่มัน เกิดมาเพื่ออย่างนี้อยู่แล้ว มันไม่หนุกหรอก <chuckles> <chuckles> ดิฟเลยนะโอ้ยคุณโอ้โหผมไม่น่าตามลายคุณเลยลายคุณมันลงบ่อ <chuckles> ดึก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  รถเก๋งเนี่ยต้องค่อยๆนะ เราก็ควรจะขี่ค่อยๆโอ้โหเจอตัวคู่คาดอย่างเงี้ย อันนี้สองตัว อย่าสบตามัน <chuckles> อย่าสบตา สบตามันแล้วมันจะแบบ เอาเรื่องเหรออะไรเงี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย คือถ้าดูผ่าน GoPro อาจจะไม่รู้สึกว่าสะเทือน แต่ไข่กูช้ำไปหมดแล้วเนี่ย <chuckles> ถึงเนี่ยต้องถึงเนี่ย เออสงสัยต้องไปดิไปดิได้อยู่ อืมอืม ได้ได้อย่าเบรกเยอะไหลปล่อยไหล ลื่นแน่ๆ อ๋อเยียเยียออฟโรดปล่อยไหลแล้ว control เอาโหดูรถลุงโคตรเซียน เออ ไอ้เหี้ย telescopic ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เออ คือโช้คไม่เป็นไรไงแต่คนนี่ช้ำไปหมดแล้ว <chuckles> เออเขาเจ๋ง <chuckles> โอ้โห <chuckles> ไปได้ทุกที่อยู่แล้วจักรยานเขาเจ๋งมากเลยนะ ถ้าด้วยความเร็วประมาณนี้น่าจะ40 นาที <laughs> ไปก่อนค่อยๆตามตูดจักรยานไปดีกว่าเพราะว่ารถเก๋งมันสวย มีหน่อไม้ขายด้วย ก็นี่ไงผจญภัยมัน เฮ้ยนี่มันคนเดิมนี่ ใช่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  อ๋อเหรอเขาคือคนที่ไปหาข้าวกินก่อนหน้านี้ที่เรา เคยทักเออใช่คนนี้แหละเราบอกว่า โอ้โหลื่นลื่นลื่นเออหิน ดิฟไปหนึ่งทีแบบยังได้อยู่ อื้อฮือ แต่ใช่ว่ะ CBR คนนี้จริงๆอ่ะคนเดิม ใช่ใช่เสื้อสีส้มคนนี้เลยเนี่ย เออ นี่ไปบอกว่าแฟนผมโพสต์คลิปลงไปไอ้สัตว์ไม่ใช่แฟนเขานี่เรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> กูทำก็เดือดร้อนอีกแล้ว เออ เขาก็คงแบบว่า โอ้โหเครียดนะ เขาคงถามว่ามึงเข้ามาทำไมไอ้เหี้ยไปกูก็นึกว่ามาได้ <laughs> อ๋อ แต่กูก็ว่ากูว่าแล้วทำไมมีแต่มอเตอร์ไซค์ออฟโรดข้างหน้าไอ้เหี้ย กูว่ามันแปลกๆไอ้เหี้ยทำไมมีแต่มอเตอร์ไซค์ออฟโรดข้างหน้า แต่ไม่เป็นไรฮะเลเซีย150น่าจะไปได้อยู่ เราต้องไปอย่างเบาๆความผจญภัยอะเออ adventure ระวัง ก็พอ โอ้โหไม่เคยขับ ทางที่คือกูนึกว่าถนนนี้ทางรถไฟเก่าแย่แล้วนะ <laughs> เออเจอที่นี่เข้าไปโอเคทางรถไฟเก่าดีขึ้นเลย อืม แต่มันก็สวยจริงๆอ่ะ
โอ้ขณะนี้เรากำลังเข้าไปคลองแม่มะเดื่อนะฮะ
โคตร ไอ้สัตว์
แล้วดูทาง
ตัดมาอีกทีคือดาวอังคารกูไม่แปลกใจเลย
โอ้ย รถกระบะยังคานเลยแล้วกูนี่ไม่ต้องพูดถึง โอ้ย
ระวังดิฟก็พอตอนนี้ ล้อสะบัดปุ๊บอันตราย แต่สนุกมากเลยนะเนี่ยจริง ผจญภัยผจญภัย
<laughs> โอ้ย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 
เนี่ยเกียร์หนึ่งก่อนดีกว่า <laughs> ปรับจากเกียร์สองมาเป็นเกียร์หนึ่งก่อน
ฝนจะตกปะเนี่ย
เขาบอกว่าเข้าฟรีจ้า
ใช่เหรอ
มีสถานที่กางเต็นท์เชิญด้านในได้สวนป้าอ้อยน้ำตกคลองมะเดื่อถึงแล้วจ้า ขวามืออ้าวปิด สงสัยป้าอ้อยจะยังไม่เปิดทำการติ๊ก
โอ้ย พี่ไปไกลมากอ่ะ ผมยังอยู่ข้างหลัง
เหรอ
ใช่ใช่
มาแล้ว
มาแล้วด้วย
Control ดีๆเพราะว่าสะบัดแน่น้อน
โอ ยโอ้ยโอ้ย ต้องอย่าเบรกเยอะอะถ้าปึ๊ดนี่คือล้มเลยนะ
เออ ใช่ใช่อย่าเบรกให้มันแบบค่อยๆไปดีกว่า อือหือ
นี่คือเขาก็มากันนะเนี่ยผมว่านะ
เออ
ยังดีที่เรามอเตอร์ไซค์กูไม่เอารถโอ้โหรถเก่งก็ยังมานะ
อื้อหือ
แม่มาเดือดจริงๆ
โอ้ยเหี้ยน้ำ ขวาขวาขวา
โอ้โหโอ้โหพี่รถพี่มันวิบากนี่
โอ้โห บ้าเอ้ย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 
<laughs>
โอ้โหแล้วน้ำ
โอ้โอ้
เออ
โอ้
ไอ้ที่ใครเอาน้ำส้มมาเท
เออ
น้ำแม่งคือสีแบบ
เปิ ดหน้ากากก่อน
เหมือนสีทาบ้าน ส้มส้ม
ต้องอย่าประมาทนะ
ขวาที่ส่วนบุคคลเออประมาทไม่ได้จริงเพราะถนนแม่งแบบ อันตรายกว่าถนนกรุงเทพอะ <laughs> ถนนกรุงเทพว่าแย่แล้วเจออันนี้เข้าไปคือแบบ ล้อนี่พร้อมจะดิฟตลอดเวลา อื้อหือคือถ้าชิดริมมากก็ไม่ได้เพราะว่ามีโคลน
พี่อย่าหยุดพี่อย่าหยุด
กลางมากก็ไม่ได้พี่หยุดไม่ได้พี่ก็ไม่ได้อยากจะหยุดนะพี่ไม่ได้อยากหยุดเลยน้องเอ๋ย
หมายถึงพี่รถกระบะอย่าหยุด
เออ <laughs> พี่ไม่ได้อยากหยุดเลยรถกระบะเขาสโลว์ อืมกระดึบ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  ถ้ารถกระบะหยุดกลางน้ำนี่เราแบบ
ขากูก็จุ่มน้ำ
<laughs> ตอมเลย
กูควรจะเปลี่ยนรองเท้าไหมเนี่ยโอ้ยเอ้ย
ถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้โหเกลียดหลุมเอาวะ เออ เราต้องเอาบ้างโหแต่โชโหกลับมันนิ่มมากอะพี่เห็นการทำงานโชโหกลับแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
คือแบบ แรงสะเทือนนี่ไม่ได้แดกเขาเลยอะ นี่เขามีจอดรอเพื่อนกันด้วยดีจัง
อ๋อเฮ้ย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 ยืนไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ยืนแล้วพุ่งเว้ย
<laughs>
คันเร่งเนี่ยสำคัญมากเลยอะ
ใช่ต้องกะดีๆ
โอ้ย
อ่า เออเออมันต้องไปได้ดิวะเออ เฮ้ยมีโต๊ะคอมอยู่อันหนึ่ง
<laughs> ใครเอาเก้าอี้ออฟฟิศมาวะ
<laughs> โคตรเวียดอะ
อย่าโปรดอย่าหยุด
โอ้โหโอ้โหไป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 แล้วก็ลงน้ำอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
เป็ดเอ้ย
เออได้อยู่ เออโอ้ยมีแมงปอมีอะไรก็โอเคนะ
แล้วเว้ยแม่มาเดือทริปแรกสุดยอดจริงๆ
ที่ต่อไปกูไม่มา
ไอ้เหี้ยดูเอนดูโรดิ
อะไรอ่ะเฮ้ย พี่โก
<laughs>
ง พี่อาไปแล้วพี่อาเพื่อนรัก
ดีนะกูไม่เอาพวก super sport เข้ามา
โอ้โหแต่CBR ก็โหดจริงว่ะ CBR ไม่ทำได้เหรอไปแล้วเฮ้ยมีคนใส่กระเป๋าหนึ่งด้วย
กระเป๋าหนึ่ง
<laughs> โอ้โหคนจีน
แล้วเอาเท่าที่ไหวไม่ต้องตามเขาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวล้ม
ใช่ แบบ CBR คนนี้ขับเก่งเนี่ยเขาไม่ได้รับคนอื่นมาเพิ่มตัง
เอ้า
มันดูผิดแล้ว
เย้ย
แบบ โอ้ ขับระวังโค้งอีก
ขากลับเอารถไปล้างดีไหม <laughs> เฮ้ย คุ้มแล้วอะ
เออขากลับล้างรถขากลับล้างรถ โอ้ย เนินมึงนี่
ล้างรถขัดโซเอาอะไรให้ละเอียดเลย กลับมาใช้ชีวิตในเมืองกรุงต่อ
เออ
อีก
ขับมือเดียวไม่ได้นะครับบอกเลย
10 กว่านาที
โอ้โห
ตามเข้าไปตามเข้าไป โอ้ยเย็ดแค่กลัวลื่น
ระวัง
เยอะโอ้ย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 
ตัวดีเลยอ่ะ โอ้ยแม่งวัดฝีมือพอตัวเลยนะเนี่ยถนนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วคือกูไม่รู้ไง คือกูไม่รู้กันว่ามันต้องบุกมาขนาดนี้ไง กูก็ว่าถนนสวยถนนสวย
ไอ้เหี้ย มันไม่กำดาบ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยถ้ารู้ว่าแม่งจะขนาดนี้
เออดีขึ้นแล้ว เออเกียร์สองแล้วมา เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อยดีขึ้นหน่อย
ค่อยยังชั่วเว้ย
โกงเขามีรถวิบากโกง
ระวังลื่นหินแล้วกันหินทั้งนั้นเลย
โกงอ่ะมีรถวิบาก CBR อย่าเพิ่งหนีไป
CBR เซียนอยู่ น่าจะคนมีอายุแล้วแหละ
แต่ข
ดูทัรงนะ
บเซียนจริงๆนะ เมื่อกี้คือแบบเห็นเขาลงน้ำดิผิดแต่คือแบบประคองไปต่อเร็วมาก
ตามไปตามไปตามเข้าไป
เฮ้ยเขาจะเชียร์ซ้ายแล้วอ่ะ
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
ใช่ไหม
อ้าวถึงแล้วก็ดีพอแล้วโหไม่
โอ้โห
พ่อไงเฮีย <laughs> พ่อมึงอะครับ
เอาไงวะชีวิตกู
โอ้ครึ่งคันไม่ได้พี่ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เธอ
ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวมันล้อมันสลิปตรงนั้นอีก
โอ้โอเคอ่ะกูยอมใจ
ยอมใจค่ะ กูยอมให้มึงก่อนแล้วกันมอเตอร์ไซค์วิบากมึงเกิดมาเพื่องานนี้ <laughs> กูทำได้แค่นี้แหละ ขนาดมอเตอร์ไซค์วิบากยังครึ่งล้อถ้า naked bike ไปนี่กู หายยันแฮนด์อะ ไปแล้ว